ก็เป็นการทบทวนหรือว่าตรงนี้ก็เป็น evidence ให้เห็นนะคะว่า community based นะคะ home care เนี่ย ก็ไม่ใช่เฉพาะบ้านเรานะคะที่ ต้องนำมาใช้หรือว่าต้อง มีการดูแลในระบบนี้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆในทุกๆประเทศนะคะนี่ก็เป็นตัวอย่างของประเทศจีนนะคะ ซึ่งก็มีประชากร ค่อนข้างเยอะนะคะ ซึ่งตรงส่วนนี้ค่ะเราก็ใช้ปัจจุบันเราใช้พวก tele เข้ามาช่วยใช่ไหมคะในการดูแลแล้วก็เทคโนโลยี เข้ามา ช่วยก็ดีขึ้นนะคะแต่ว่าส่วนหนึ่งที่บ้านเรายังเป็น unit ที่สำคัญ ก็คือ Family นะคะซึ่งFamily ตรงนี้ปัจจุบันก็ต้องมีการ define ให้ชัดเจนโดยเฉพาะบ้านเรามีกฎหมายใหม่เรื่องของLGBT อาจจะเขียนผิดใช่ไหมคะ LGBTQ+ อะไรตอนนี้ก็ต่อยาวขึ้นไปอีก นะคะ อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งที่พยาบาลชุมชนเราจะต้อง มีความรู้เพิ่มเติมในการดูแล กลุ่มครอบครัว ในกลุ่มนี้ด้วยนะคะอย่างเช่นการได้รับฮอร์โมน ต่างๆผลกระทบต่อเรื่องสุขภาพหรือว่าการเข้าถึงบริการสุขภาพอะไรตรงนี้นะคะนี่ก็เป็นมิติที่ ชุมชนจะต้อง มองถึงแล้วก็เรื่องของปิดแกปเรื่องความเหลื่อมล้ำก็เป็นพันธกิจเป็น หน้าที่ของเราอีกอันหนึ่งนะคะ เรื่องของ Family Health นะคะตรงนี้ก็คงไม่ได้ลงไปในรายละเอียดนะคะอยากจะฝากสไลด์เอาไว้ค่อยไปทบทวนดูอีกทีหนึ่งนะคะกับส่วนหนึ่งของเรื่องของตัวหลักการนะคะของเรื่องของ Home Care เนี่ยนะคะ หรือว่าปัจจุบันนโยบายเราก็เรียกว่า Home Ward ใช่ไหมคะ ตรงนี้เนี่ย ต้องอาศัยหลายๆอย่างเลยนะคะการมีส่วนร่วมตรงนี้นะคะที่เราเน้น พวกนี้นะคะ Self Care Holistic Care ไปจนถึงเรื่องของ Infectious Control นะคะ ซึ่งถ้าไปดูตรงนี้ค่ะ มันจะต้องมีการเชื่อมต่อของการdischarge plan นะคะที่เป็น early discharge plan แล้วก็การเยี่ยมบ้านนะคะ ซึ่งการเยี่ยมบ้านก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมของ Home Health Care นะคะซึ่ง Home Health Care ก็มี2แบบอย่างที่ รามาที่เราทำมันจะเป็น hospital base แต่ส่วนใหญ่ปัจจุบันหลังจากสปสช.หลักประกันสุขภาพเข้ามาปี 45 เนี่ยก็จะเป็น community base เป็นหลักนะคะแต่ไงก็ตามสองส่วนมันก็ต้องเชื่อมโยงกันเพราะว่า ผู้รับบริการนะคะผู้ป่วยเนี่ย ก็จะอยู่ไม่ อยู่ที่ชุมชนกับโรงพยาบาลสองที่ตรงนี้นะคะตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เรา ให้คำนึงถึงนะคะ หรือว่าหลักการที่เราใช้นะคะ แล้วก็รวมทั้งแนวคิดเรื่องของ Family Center นะคะ Family Center Care นะคะ ต่างๆตรงนี้นะคะ ความร่วมมืออะไรต่างๆ แล้วก็รวมทั้ง ตั้งแต่เด็กจนถึง ผู้สูงอายุจนถึง palliative care end of life เลยนะคะ ในเรื่องของเด็กก็จะมี นมแม่เนาะที่เป็น exclusive breastfeeding เราก็ยังไม่สามารถจะ ไปถึงความสำเร็จได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันมีหลายๆปัจจัยซึ่งก็เป็นสิ่งท้าทายนะคะ ที่ ถ้าท่านไหนในที่นี้มีกลุ่มเป้าหมายประชากรที่ดูแลเป็นกลุ่มแม่และเด็กอะไรพวกนี้นะคะ ก็เป็นอันหนึ่งที่น่าสนใจในการทำวิทยานิพนธ์หรือว่าวิจัยที่จะไป มีอะไรที่ส่งเสริมแม้แต่ตอนนี้มีนวัตกรรม ที่มีนมแม่แช่ฟรีซหรืออะไรที่เก็บเอาไว้นะแต่ว่ามันก็มีหลายๆปัจจัยอะนะคะที่เข้ามา มีอิทธิพลตรงนี้ก็น่าสนใจมากๆแล้วก็หลายๆประเทศก็ประสบปัญหาเช่นเดียวกันนะคะ ตรงนี้ค่ะก็คือการประเมิน caregiver นะคะก็ดูว่า คือที่สำคัญก็คือ caregiver burden นะคะ อาจจะมีได้นะคะที่ โดยเฉพาะบางครั้งครอบครัวเนี่ย ก็มีหลากหลายนะคะที่มีหลายรูปแบบนะคะบางครอบครัว ลูกหลานบางคน ที่พอจะ support ได้แต่ว่าก็ไม่ได้ support ก็มี นะคะ หรือว่าบางคนก็ ช่วยกันอย่างดีอย่างเต็มที่อะไรก็จะมีหลายรูปแบบนะคะแล้วก็โดยเฉพาะ เรื่องของ burden เนี่ยนะคะซึ่งก็เดี๋ยวจะมี ตัวอย่างให้ดูนะคะกับเรื่อง social network นะคะอย่าง เยือนเย็น เนี่ยก็เป็นอันหนึ่งนะคะที่เป็น social network นะคะ อย่างหนึ่งแล้วก็เป็นอันที่เป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญเลยที่ไปสนับสนุนให้คนดูแล ญาติของตัวเองอยู่ที่บ้านนะคะเพราะจริงๆแล้วทั้งผู้ป่วยแล้วก็ญาติก็ไม่ได้อยากจะมาโรงพยาบาลแต่ว่าในเรื่องของอุปกรณ์ในเรื่องของเครื่องมือและความมั่นใจในการดูแลเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะคะเพราะฉะนั้นก็ เรื่องของ network เนี่ยมีความสำคัญนะคะซึ่ง Social Support การสนับสนุนทางสังคมก็เป็น subset นะคะของ Social Network ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ต้องประเมินด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ caregiver diagnosis นะคะเรามี patient diagnosis แล้ว caregiver diagnosis ก็จะต้องประเมินด้วยนะคะเช่นความรู้ skill โดยเฉพาะ caregiver ที่ต้อง ช่วยเราในการทำแผลอย่างเงี้ย bed sore อย่างเงี้ยนะคะก็จะมีหลายหลายรูปแบบตรงนี้เราก็จะทำงานร่วมกันอย่างต่อเนื่องนะคะ หลาย ๆ อย่างนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่เจอบ่อยก็คือเรื่องของ burnout นะคะ อันนี้ก็จะฝากสไลด์เอาไว้ มันอาจจะค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ว่าพยายามอยากจะให้เสร็จภายในเที่ยง หลายท่านอาจจะ late ไปนิดนึงนะคะ ก็อาจจะได้มากลับมาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะอันนี้ก็เป็น case study ที่เรา ได้ทำงานด้วยกันนะคะ ส่วนหนึ่งเคสแรกเนี่ยก็อยู่ที่สระบุรีนะคะ เป็นเคส stroke ที่ คุณป้าเนี่ยก็อยู่กับคุณลุงสองคนนะคะ ลูกมาทำงานในกรุงเทพ ตั้งแต่เช้ามืดคุณป้าก็เริ่มแบบมีผิดปกติเนาะเหมือนปากเบี้ยว แขนอะไรไม่มีแรง คุณลุงก็คิดว่า เอออย่าล้อเล่นนะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือเหมือนล้อเล่นนะคะ มี hypertension อยู่แล้วแกก็ไม่ได้กินยาอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าคิดว่าความดันปกติแล้วไม่ต้องกินยาก็ได้อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ lost follow up ไป เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะก็เป็นอันหนึ่งแล้ว ผ่าน golden period ถึงไปโรงพยาบาลถึงทราบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็ยังโชคดีที่ก็กลับมาช่วยกัน rehabilitation มีแพทย์แผนไทยอะไรเข้ามาร่วมนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็ค่อนข้าง healthy นะคะ เป็นผู้สูงอายุแถบนนทบุรี ก็ มี ครอบครัวที่ support ดีนะคะ มีเครื่องมืออุปกรณ์ มีจักรยานที่เป็นแบบถีบตรงเท้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ support กันนะคะ หรือว่าคนไข้ CKD ข้างล่างเนี่ยนะคะ ด้านซ้าย ท่านก็ตัดสินใจ อาจจะค่อนข้างช้าเนาะในการล้างไต ซึ่งตัดสินใจเมื่อ มีอาการเหนื่อยมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าบทบาทของเราเนี่ยสามารถไปสร้าง empowerment ให้ ตัวคนไข้และครอบครัวนะคะ สามารถตัดสินใจได้เร็วขึ้นก็อาจจะช่วย ให้สถานการณ์ดีขึ้นนะคะ หรือว่าปัญหาในเรื่อง skin เนี่ย เราก็อาจจะใช้ tele consultation นะคะ ในการที่จะปรึกษาหรือว่า ดูว่า แนวทางที่จะมอนิเตอร์ติดตามการรักษาการดูแลให้การพยาบาลอย่างไรนะคะ เคสสุดท้ายด้านขวาเนี่ยก็จะเป็น fear of fall ก็คือกลัวการตกเตียงนะคะ ก็จะไม่ยอมลงจากเตียงเลยทั้งที่ท่านผู้สูงอายุท่านนี้ก็สามารถจะลงจากเตียงได้นะคะแล้วก็เข้าไปช่วยญาติ ช่วยกันพูดคุยนะคะ encourage หลังจากนั้นท่านก็โอเคนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็น ตัวอย่างนะคะ ครอบครัวตัวเอง ก็เป็น อย่างที่เห็นนะคะ คุณแม่ก็ มีเบาหวานตั้งแต่อายุ 40 กว่านะคะ แล้วก็แต่ว่าท่านก็ มีหลาย ๆ เรื่องเลยนะคะ มี CA colon มี dementia หลาย ๆ เรื่องค่ะ ไปตรวจในทุก ๆ OPD นะคะ แล้วก็ระยะหลังเราก็ palliative care ดูแลที่บ้านนะคะในช่วงทานได้ก็ทำ Blenderized diet เองนะคะ ช่วงหลังมี heart fail แล้วก็มา renal fail นะคะ ก็ไม่เป็น acute ก็ไม่ผ่านก็เป็น chronic นะคะ ก็ต้องมีการล้างไตช่วงของ การ ช่วงโควิดเนี่ยก็จะต้อง ห้ามญาติเยี่ยมใช่ไหมคะ ก็จะเยี่ยมกันทางวิดีโอคอลหรืออะไรแบบนี้นะคะ บางทีก็ต้อง ทานยาที่มันทำให้เกิด ยา ชื่ออะไรนะคะ ลืมไปแล้วไอ้ตัวที่ต้องวัด ต้องตรวจระดับของมันอยู่เรื่อยนะคะ ตอนสุดท้ายเนี่ยก็ตัดสินใจว่าไม่ให้แล้วกัน คือยอมรับความเสี่ยงในส่วนหนึ่งเพื่อจะลดความเสี่ยงอีกแบบหนึ่ง บางทีก็จะต้อง trade off อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ ตอนหลังก็ดีขึ้นนะคะ ดีขึ้นขึ้นขึ้นลงลงอะนะคะ แล้วก็มามี เรื่อง colon เนี่ยก็เป็น stage 2A นะคะ ช่วงแรกก็ไม่ได้ให้คีโมนะคะ ก็อยู่ต่อมาได้จน เกือบ 93 เนี่ยแหละค่ะ ปีสุดท้ายนะคะ ก็ มี recurrent ของ CA โชคดีที่ off ยา ละลายลิ่มเลือดตรงนี้ไปนะคะ ก็มี เหมือน melena ออกมาอีกนะคะ ก็ต้องผ่าตัด เพราะว่าถ้าไม่ผ่าตัด เรื่องของ colon ตรงนี้ก็จะทำให้เกิด obstruction ใช่ไหมคะ ผ่าตัดเมื่ออายุเกือบ 93 นะคะ แต่การผ่าตัดก็เป็นไปด้วยดีนะคะ แต่ว่าสุดท้ายก็คือ มีหลาย ๆ เรื่องที่ค่อนข้างซับซ้อนนะคะ จริง ๆ ในครอบครัวก็อยากจะดูแลกันที่บ้าน แต่สุดท้ายเนี่ยมันต้องมี hemodialysis นะคะ ถึงแม้ว่าเราก็มีรถมีอะไร แต่ว่าตอนหลังเนี่ย การเปลี่ยนแปลงของ ทางด้านคลินิกทางด้าน ความดันอะไรต่าง ๆ เนี่ยนะคะ ไม่ค่อย stable ก็เลยต้องไปเข้าโรงพยาบาล แล้วก็ดูแลกัน ในระยะท้ายตรงนั้นนะคะ นี่ก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งแต่ว่า ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ จะเห็นว่า ในสังคมปัจจุบันเนี่ยนะคะ ถึงแม้ว่าเราเป็นพยาบาลเราเป็น caregiver เป็นหลัก แต่เราก็ต้องจ้างคนถึงเดือนละ 30,000 บาทมาช่วยในการดูแลด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนนี้เนี่ย แต่ว่าเราก็ในฐานะที่เป็น Family Caregiver เนี่ยนะคะตัวเองก็เต็มที่นะคะ ก็ดูแล คุณแม่อย่างดีที่สุดแล้วก็ รู้สึกว่าโอเคว่าไม่เคยมี burden หรือว่าอะไรตรงส่วนนี้นะคะ ส่วนนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ให้เห็นภาพว่าใน ถึงแม้ว่าการดูแลมันจะเป็น home base เนี่ยแหละนะคะ แต่ว่าบางทีก็เข้าเข้าออกออกโรงพยาบาลอยู่บ่อยครั้ง แล้วก็ในที่สุดก็อาจจะไม่ได้ มันซับซ้อนที่จะดูแลที่บ้าน นะคะ ตรงนี้ก็เป็นอันหนึ่งนะคะที่ ถ้าในอนาคต home ward เนี่ยมันมีความก้าวหน้ามากขึ้นนะคะ เครื่องมืออุปกรณ์ ซึ่งจริงๆเราก็มีพื้นฐานอยู่แล้วนะคะ การ ดูดเสมหะหรือว่าการวัดอะไร แต่ว่าบางครั้งเนี่ยนะคะ ก็จะต้อง มอนิเตอร์แล้วก็ ถ้า คือเราก็ตัดสินใจอะนะคะว่าไม่ได้ใส่ tube อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเป็นการตัดสินใจอยู่แล้ว แล้วก็เป็นการดูแลแบบ palliative อยู่แล้ว แต่ว่าเมื่อ มีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ย ที่บ้านเราก็ต้องพามาโรงพยาบาล พามา ER อะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือ ส่วนหนึ่งที่ในอนาคตก็จะมีระบบที่ดีขึ้น มากกว่านี้นะคะใน ฐานะที่ เป็นมีประสบการณ์ตรงจากการเป็น caregiver อะไรประมาณนี้นะคะ ตอนนี้คุณพ่อก็ ยังค่อนข้างแข็งแรง 95 เข้า 96 แล้วนะคะ ก็ดูแลกันต่อไปอยากฝากไว้นะคะว่า ในครอบครัวเนี่ยถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้มีเวลามากเราต้องทำงาน แต่ว่าการที่เราได้พูดคุย หรือ อยู่เป็นเพื่อนทานข้าวด้วยกันอะไรเนี่ยก็เป็นอันหนึ่งที่เป็น แรงที่ทำให้ผู้สูงอายุรู้สึกมีคุณค่า รู้สึก ดีขึ้นนะคะ ถ้าดูว่าบางครอบครัว จะเจอใน ชุมชนเมืองเยอะนะคะ ก็คือว่า ตัวเอง ตัวลูกก็อาจจะต้องดูลูกของตัวเองดู หลายหลายเรื่องเอาพ่อแม่ไปไว้ใน nursing home ตรงนั้นนะคะ ถ้าเยี่ยมประจำไปหาท่านประจำน่าจะโอเคไม่มีปัญหา แต่ว่าถ้าขาดหายไปเนี่ย ถึงแม้ว่าจะมีผู้ดูแลอยู่ที่ nursing home ตรงนั้นอย่างดี แต่ว่า คนใกล้ชิดคนในครอบครัวเนี่ยมีความสำคัญมากๆนะคะ ตรงนี้ก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งของการ เรียกว่า บูรณาการ มันตอนนี้มันมากกว่า work life balance แต่เป็น work life integration นะคะ ตัวเองก็ทำงานไปด้วยก็ดูวงจรปิดอะไรที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ ก็เป็นอันหนึ่งที่จะทำให้ คนมีคุณภาพชีวิตที่ดีหรือว่าครอบครัวนะคะมีชีวิตที่ดี นะคะ เรื่องของ Home Health Care คิดว่าน้องๆก็ได้ ได้เรียนได้ ทบทวนกันเรื่องของ definition อะไรไปเยอะมากแล้วนะคะ ปัจจุบันโมเดลก็มีการพัฒนาแล้วก็มีกฎหมายมี รัฐธรรมนูญอะไรต่างๆออกมา เพิ่มขึ้นนะคะ ในเรื่องของ primary care ในเรื่องของหมอครอบครัวอะไรต่างๆ แล้ว GCM ต่างๆ ตรงนี้นะคะ ซึ่ง Home Health Care เนี่ยนะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ มันขึ้น Internet Instability แต่ได้ยินอยู่ใช่ไหมคะค่ะ ตรงนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่บ้านเราเนี่ยค่ะ มี Home Health Care กันมานานแล้ว ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ส่วนใหญ่จะเป็น Community Based นะคะ อันนี้ก็ขอ ผ่านไป เร็วๆนะคะ ในส่วนของ Home Model นะคะ ก็จะมีอันหนึ่งที่เป็นปัจจุบันที่สามารถนำมาใช้ได้คือ Online Monitoring นะคะ ซึ่งก็ใช้Chronic Care Model นะคะ เป็นโมเดลที่แนะนำโดยองค์การอนามัยโลกนะคะ ตรงนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เราอาจจะเอามาประยุกต์ใช้ก็ได้นะคะ เป็น Home Intervention นะคะ มี Online Monitoring Multidisciplinary Approach นะคะ แล้วก็ Equity and Education นะคะอันนี้ก็เป็นแนวที่ พยาบาลเวชปฏิบัติชุมชนเราอาจจะใช้ กรอบอันนี้นะคะ ในการดูแลที่บ้าน ได้นะคะ Digital Salt Tester นะคะ หรือว่า Chem Meter Salt Meter อะไรตรงนี้นะคะ ก็มีประโยชน์อย่างที่ได้เล่าไปเมื่อตอนต้นนะคะ สำหรับตัวเองก็คิดว่าเป็นเครื่องมือที่สำคัญอันหนึ่งนะคะ ที่ทำงาน ในชุมชนเนี่ยนะคะ บางทีก็ติดไปด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้ ครอบครัวเขาได้เห็นนะคะ บางทีเนี่ยพวกน้ำจิ้ม พวกนี้ค่ะ ก็มีความสำคัญมากนะคะ โดยเฉพาะ ครอบครัวที่มีคนไข้นะคะ เป็น hypertension เป็น CKD อะไรพวกนี้นะคะ นี้ก็เป็นอันหนึ่งที่คิดว่ายุคนี้มีความสำคัญนะคะ Discharge Planning D Method นะคะ เราก็จะใช้อันนี้นะคะ ซึ่งคิดว่าทุกท่านใช้ตรงนี้อยู่แล้วนะคะ กับเรื่องของ การประเมินนะคะ เรื่อง Home Visit นะคะ การดูเรื่องของ Home Visit การดำเนินการเนี่ยนะคะ ก็คือ ใช้แนวทางของ In Home Mate นะคะ ดูตั้งแต่ Immobility จนถึงเรื่องของ Safety Spiritual แล้วก็ Service นะคะ กับการประเมินนะคะ ในการประเมินเราก็จะใช้ C3 Help ใช่ไหมคะ ตั้งแต่เรื่องของ care ไปจนถึง prevention ไปจนถึง patient right นะคะ ตรงนี้ที่เราใช้แนวทางแบบนี้มันก็จะช่วยเป็น checklist ให้เราอะนะคะว่าเราได้ให้การดูแล ครบถ้วนนะคะในทุกมิติครอบคลุม แล้วก็เราได้ให้การประเมิน ได้ครบถ้วนอย่างไรนะคะ ตรงนี้ก็มีประโยชน์มากๆนะคะสำหรับที่จะเป็นเครื่องมือ ของเราในฐานะที่เป็นพยาบาลเวชปฏิบัติชุมชนนะคะ อีกในส่วนหนึ่งก็จะเป็นเนี่ยค่ะ care นะคะพอเราประเมินแล้วเราก็ นำข้อมูลที่ได้นะคะมา รวบรวมแล้วก็ให้การดูแลนะคะก็มีเรื่องของการ ตั้งเป้าหมายอะไรตามที่เราได้ทำเนี่ยนะคะไปจนถึง เมื่อ assess แล้วก็ advice นะคะอาจจะใช้โมเดลของ 5A อะไรตรงนี้เข้ามาด้วยนะคะในหลายๆด้านในส่วน palliative end of life เราก็มีแนวทาง guideline ในการดูแลอยู่นะคะ ส่วนใหญ่ก็คือ เพื่อ คุณภาพชีวิตนะคะ ที่ดีหรือว่า good death นะคะ การประเมิน หรือว่าการ ดูเรื่องของว่า ผู้ป่วยได้ทำ living will หรือว่ามีความประสงค์ จะทำตรงนี้พยาบาลหรือว่าทีมสุขภาพก็จะช่วย facilitate ร่วมกับครอบครัวนะคะ อีกอันหนึ่งที่อาจจะ นำมาใช้ได้ในบางเคสแล้วก็อาจจะ เก็บเอาไว้ใช้นะคะเรื่องของ coaching นะคะการโค้ชก็เป็นอันหนึ่งซึ่ง มันก็มี ทฤษฎี ที่เป็นตัวไกด์ของการโค้ชคือState of Change นะคะ การโค้ชก็เหมือนกับการเป็นเพื่อนกันคุยกันนะคะเหมือน empower จะคล้ายกับ motivation interview นะคะคล้ายๆกันนะคะ ตรงส่วนนี้ก็ดู เรื่องของการไปเพิ่ม self efficacy นะคะให้ความรู้ความรับรู้เพิ่ม self efficacy แล้วก็ จะเกิด competency ขึ้นในตัว ผู้ป่วยการโค้ชเนี่ยสามารถให้คนไข้โค้ชตัวเองก็ได้นะคะถ้าเขา สามารถทำได้นะคะหรือเอามาใช้กับตัวเราเองก็ได้นะคะ ก็จะมี SMART goal นะคะจะต้องตั้ง เป้าหมายที่ specific วัดได้นะคะประเมินได้แล้วก็สามารถทำได้นะคะการตั้งเป้าหมายเนี้ย นะคะนอกจากวัดได้แล้วยังต้องให้กำลังใจกันว่าที่ตั้งไว้เนี่ยมันคนอื่นเขาก็ทำได้ เราก็ต้องทำได้นะคะหรือที่ตั้งไว้มันไกลเกินไป หรือเปล่าว่าจะเหนื่อยไหมจะปรับหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ต้องมี relevant คือ ตรงเป้าหมายนะคะ ซึ่งจะไปถึงการกำหนดระยะเวลาอะไรด้วยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นหลักของการโค้ชนะคะ ซึ่งการโค้ชก็มีหลายแนวทางนะคะว่า แนวทางนี้ก็จะดูทำได้ไม่ยากนะคะ แล้วก็ใช้กรอบของ GROW Model ก็ได้นะคะ ก็จะมี ตัว G ก็เป็น Goal เป้าหมาย นะคะ ตัว R ก็คือ reality นะคะ ประเมิน ว่ามันเป็น ปัจจุบันเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ มันเป็นอย่างไร แล้วก็มีทางเลือกอะไร option นะคะ will ก็คือความมุ่งมั่นละนะคะ ค่อนข้างเยอะ เช่นเป็นแผล กดทับเรื้อรังก็มาจาก ปัญหาทางโภชนาการด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ การ คำนวณแคลอรี่สำหรับผู้สูงอายุนะคะ ก็อาจจะฝากเอาไว้นะคะ ผู้สูงอายุจริงๆต้องการพลังงานนะคะ หรือว่า energy เนี่ยน้อยกว่าคนทั่วไปนะคะ แต่ว่าถ้าท่านคนทั่วไปง่ายๆก็คือ ถ้าเราน้ำหนัก 50 กิโลอย่างเงี้ย แล้วก็ BMI ปกติก็ต้องการ แคลอรี่คือเอา 30 คูณกับน้ำหนักเป็น 50 คูณ 1,500 ใช่ไหมคะ แต่ว่าผู้สูงอายุทั่วไปเนี่ยความต้องการพลังงาน จะลดลงเหลือแค่ 20 นะคะ แต่เป็นผู้สูงอายุที่ healthy นะคะ การดูแล สุขภาพเนี่ยนะคะ ก็จะดูเรื่องของ ทั้งหมด ตามในสไลด์เลยนะคะ จะขออนุญาตพูดไปเร็วๆนะคะ น่าจะ เป็นตรงนี้ใช่ไหมคะ เหมือนกันนะคะC3 Telehealth นะคะ ก็ให้เห็น case study หนึ่งเคสที่ว่า จริงๆ ท่านนี้เป็น caregiver นะคะ แล้วก็มี caregiver burden คือสามีท่านเนี่ยมี stroke attack แล้วก็ ต้องออกจากงาน คือเป็นผู้สูงอายุแล้วแหละ แต่ก็ทำงานด้วย เพราะว่าต้องดูแลครอบครัวอย่างเงี้ยนะคะ คุณป้าเนี่ยก็มี hypertension มี depression มี suicidal idea ด้วยนะคะ หลายๆ เรื่องมี ครอบครัวมีปัญหาสังคมค่อนข้างเยอะนะคะ ซับซ้อน เป็นครอบครัว เคสเนี้ยก็จะให้เห็นถึง เพราะว่า malnutrition แล้วก็ sarcopenia นะคะ มวลกล้ามเนื้อน้อย จะเห็นว่า hand grip เนี่ยเป็นเครื่องมือหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้พยาบาลเวชปฏิบัติชุมชน ทุกท่านได้ใช้นะคะ เพราะว่าจะช่วยประเมินความเสี่ยงการหกล้ม ประเมินความเสี่ยงต่อ cardiovascular disease ด้วยนะคะ hand grip ท่านเนี้ยได้ วัดได้ 17 นะคะ เวลาวัดให้ใช้ค่าวัด 2 ครั้งนะคะ ข้างที่ถนัด ใช้ค่าสูงสุดนะคะ เคสนี้ได้ 17 เมื่อมาดูค่าปกติตรงนี้นะคะ ซึ่งเป็นค่าของคนไทย โดยกรมพละศึกษานะคะ ก็พบว่า คือเอาน้ำหนักนะคะแรงบีบมือเนี่ยกับน้ำหนักมาหารกันนะคะ ดูตามเพศตรงนี้นะคะ น่าจะต่ำมากนะคะหารลองกดเครื่องคิดเลขดูนะคะ ตรงนี้ก็เป็นเครื่องมือหนึ่งในการประเมินแล้วก็จะได้วางแผนความเสี่ยงของ ผู้ป่วยด้วยนะคะซึ่งเคสเนี้ยก็ บ้านอยู่ตรงด้านหลังเนี่ยวันหนึ่งก็คือจะอุ้มกันลงมา ต้องขึ้นบันไดอะนะคะแล้วก็ลงมานั่งวีลแชร์ทั้งวันนะคะแล้วก็ภรรยาก็ซื้ออาหารเอาไว้ให้3มื้อเลยนะคะซึ่งเป็นอาหารสำเร็จรูปก็จะโปรตีนอะไรต่างๆก็จะไม่เพียงพอนะคะ ตรงนี้ปัญหาเรื่องมวลกล้ามเนื้อน้อยเรื่องโปรตีน ที่ได้ intake ที่ได้ไม่พอเนี่ย นะคะก็จะต้องมีการเสริมแล้วก็ยังเจอว่า ไม่ได้เอาข้อมูลมาเพิ่มนะคะจริงๆมีอีกก็คือว่ากิน ดื่มน้ำอัดลม วันละ4ขวดนะคะ ซึ่ง caregiver หลักๆจริงๆอ่ะก็จะที่มาช่วยภรรยาก็คือพี่ชายของภรรยานะคะซึ่งก็เป็นผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งก็จะตามใจอ่ะว่า อยากจะกินก็ กินน้ำอัดลมก็เอาให้ใช่ไหมคะจะได้ไม่งอแงอย่างเงี้ยเราก็บอกว่า เราก็พบกันครึ่งทางเนาะให้เห็นนะคะใช้ เขาเรียกว่า nudge theory ทฤษฎีสะกิดพฤติกรรมนะคะเห็นว่า น้ำตาลเนี่ย ในขวดเนี้ยมันมีน้ำตาลอยู่เท่าไหร่ใช่ไหมคะ ตอนหลังเนี่ยก็ convince ญาติได้ แล้วก็ตัวคนไข้นะคะก็เปลี่ยนมาเป็นน้ำเต้าหู้เปลี่ยนมาเป็นอะไรที่เครื่องดื่มที่มีโปรตีนเพิ่มแทนนะคะแต่ว่าไม่ได้แทนทั้งหมดนะคะก็คือค่อยๆค่อยๆทดแทนไปเช่นจาก4น้ำอัดลม4เหลือ3ขวดอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ค่อยๆค่อยๆลดลงมานะคะก็เพิ่มโปรตีนนะคะ เรื่องของ nutrition status ก็ดีขึ้นนะคะให้บีบนะคะบีบมือ ผู้สูงอายุแล้วก็ยิ่งติดบ้านติดเตียงนะคะแล้วก็มี NCD ด้วยโดยเฉพาะเบาหวานตรงนี้นะคะมีภาวะ frailty อยู่แล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็พยายาม ที่จะ เสริมในเรื่องของโปรตีนนะคะให้มากขึ้นเช่นว่า กินถั่วได้เพิ่มไหม กินอะไรได้บ้างนะคะไข่ขาวมีไข่ขาวผงมีเฟรซูบิน อะไรที่พอจะเสริมให้ ได้เนี่ยนะคะก็เอามาเสริมแล้วก็จะต้อง เปลี่ยน เปลี่ยนกันไปนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นเมนูเดิมก็จะ บ่อยๆเนี่ยคนไข้ก็จะเบื่อด้วยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นอันหนึ่งนะคะ แล้วก็สำหรับเคสที่ 3 ก็ได้เล่าไปแล้วนะคะ ก็ขออนุญาตข้ามไปนะคะ แต่ก็เคส stroke พวกนี้ก็จะต้องมีการประเมินในเรื่องของการกลืนนะคะ ว่าเป็นอย่างไร แล้วก็จะพบว่าเป็นปัญหา common ที่เจอบ่อยเลยนะคะ ปัญหาการกลืน ปัญหาการขับถ่าย แล้วก็ปัญหาเรื่องของการกินด้วยนะคะ ก็มีการใช้นวัตกรรมต่างๆเข้ามาช่วยนะคะ